สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA CTX เจ็ดร้อย แล้วคันนี้เป็นรถเกียร์ manual นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์แปดร้อย กิโลครับ เป็นรถใช้มือเดียวสภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงครับ จะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมอ่ะ รีบมาชมเลยครับ นานๆจะมีมาครับแบบ แปดร้อย กิโลนะฮะ นี่ แปดร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคัน จอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนกรอบเรือนไมล์ดูนะครับ ไม่มีบุบกระแทกแตกร้าว ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดสามารถใช้งานได้ตามปกติครับ นี่ฮะ กุญแจชิปครบ สอง ดอก หัวโช้คสวย ไม่มีรอยขันรอย service แผงข้อบนเดิมสวย ตุ๊กตาแฮนด์เดิม ฝาปิดรูน็อตอยู่ครบ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับ ไม่มีรอยครับ ประกับไฟฟ้าเดิม ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลาง ปลอกแฮนด์เดิม ตุ้มไปแฮนด์เดิม มือคลัตช์ มือเบรกเดิมฮะ ไม่คด ไม่งอกระปุกมันเบรก ไม่มีรั่วซึมสี ไม่มีหลุดร่อน ประกับคันเร่ง ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลางครับครอบถังเดิมสวยครับ โลโก้อยู่ครบ สติ๊กเกอร์ warning ครบผม ครบเลยครับ ฝาถังน้ำมันเดิมสวยครับ สวยใสเหมือนใหม่ดูนะฮะนี่ สติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบทุกตำแหน่ง มีรอยขีดข่วนเพียงเล็กน้อยครับ ตามการใช้งานแต่ว่าไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวครับ เบาะนั่งครับ ไม่เคยปาด ไม่มีขาด ไม่มีรู เป็นหนังเดิมครับ แฟนดิ้งกันท้ายเดิมสวยครับ แทบไม่มีรอยเลยครับ ดูนะฮะ สวยใสเหมือนใหม่ อ่า ด้านหน้าครับ โคมไฟหน้าเดิมสวยครับ แปดร้อย กิโลครับ ต้องบอกว่าแทบไม่มีรอยเช่นเดียวกันนะฮะ แกนโช้คสวยครับ ไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะ บังโคลนหน้าเดิมครับ เป็นสีเดิม ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว ยางด้านหน้าครับ เป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์ครับ แปดร้อย กิโลเมตรแท้แน่นอน สภาพเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมครับ จานเบรกด้านหน้าดูครับ เป็นแค่รอยจริงๆครับ หมุดจานน็อตนะครับ บอกว่าสวยใสทุกตัว ไฟทับทิมคันนี้อยู่ครบครับ กระบอกโช้คด้านล่าง ไม่มีรอยหิน รอยล้มรอยสไลด์ คาลิปเปอร์สวยครับ ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เช่นเดียวกัน แผงหม้อน้ำเดิมสวยครับ เรียบ คลิปทุกบรรทัดครับ ไม่มีบุบยุบและรั่วซึมคอท่อดูนะฮะ สวยใสเหมือนใหม่ ไม่มีรอยบุบกระแทกแตกร้าวแน่นอนครับ อกล่างแนบสนิทชิดทุกจุด แฟริ่งฝั่งขวา สติ๊กเกอร์ครบ เพจครบครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าว เฟรมเดิมสวยครับ โลโก้อยู่ครบทุกตำแหน่ง แคมเครื่องฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับ พักเท้าฝั่งขวาครับ ยางเต็มนะฮะ คันเบรกหลังไม่คดไม่งอ คันนี้ยังคงเป็นท่อเดิมครับ เดี๋ยวฟังเสียงท่อคันนี้กัน นี่ครับสตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับเครื่องยนต์นุ่มเงียบนะฮะอัตราเร่งดีครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดแน่นอน สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับแต่คันนี้ไม่มี เอ บี เอส นะครับขอบล้อด้านหลังเป็นสีเดิมครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ แปดร้อย กิโลเมตรแท้ต้องเต็มแบบนี้นะฮะ ไฟท้ายเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแม้กระทั่งล้มแปะ มาฝั่งซ้ายโซ่เตอร์เดิมครับติดรถจากศูนย์ขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือเก็บงานครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับดูครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวครับพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มคันเกียร์ไม่คดไม่งอครับเฟรมเดิมสวยสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบโลโก้อยู่ครบ นะฮะเพจเฟรมต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งนะฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้ายมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์รถหลักร้อยกิโลต้องแบบนี้ฮะ มาครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับเอาละฮะ คันนี้พี่ตีเปิดราคาไว้นะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดาวเริ่มต้นเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดรถได้อีกครับ ถ้าคุณมองหา ซี ที เอ็กซ์ เจ็ดร้อย ตอนนี้ เราเหลือคันนี้คันเดียวแล้วครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับแบบมีคลัตช์ ถ้าคุณหาอยู่รีบมาครับรับรองว่าที่นี่เนี่ยไม่มีหลอกไม่มีโกงครับและที่สำคัญเลขไมล์แท้ตรวจสอบได้ทุกคันหาอยู่รีบมาครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ